เจสซี่ฟลาย แบงคอกส่งประกวดโดย KPBS หรือกปปส ค่ะ
ครับคุณเจสซี่ฟาย คุณมีคุณสมบัติใดในการเข้าทำงานเป็นรัฐมนตรีกระทรวงว่าการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ส่วนตัวเจสซี่ฟลายคิดว่า นกหวีดทำให้เรามีคุณสมบัติในการเป็นรัฐมนตรีค่ะ
และผู้ที่ได้เข้าทำงานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่คุณเจสซี่ฟลาย
And the new Minister of Education is Jesse Fly. And the new Minister of Education is Jesse Fly. And the new Minister of Education is Jesse Fly.
ก่อนอื่นเจสซี่ฟลายก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ ขอบคุณนกหวีดแล้วก็พี่ KPBS มากๆค่ะที่ทำให้เจส ที่ฟลายได้เป็นรัฐมนตรีถึงทุกวันนี้
เรามีพิธีมอบตำแหน่ง นางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไปเมื่อสักครู่
ตำแหน่งเรานี้ได้มาง่ายนะคะ
ได้มาง่ายเหมือนกันง่ายมาก ปิดเลือกตั้งนิดเดียวก็ได้แล้ว
จริง
ต้องขอขอบคุณนกหวีดและลุงกำนันที่มีวันนี้ แต่ว่านี่แค่ส่วนแรกเท่านั้นเรายังมี่เซอร์ไพรส์อีกจำนวนมากเพื่อรอ
ใช มากมาย
ท่านในวันนี้เนี่ยนอกจากเทศกาลพวงหรีด 48 พวงแล้วป้าย backdrop จากคุณไข่แมวแล้วเนี่ยเรายังมี standee
เป็นรูปของท่านรัฐมนตรีอยู่ข้างๆมาถ่ายรูปเซลฟี่ได้เต็มที่เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะให้ยก standee ขึ้นมาให้ดูบนเวทีหน่อยครับว่า standee ของเราเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง โอ้โห โอ้โห ไข่แมว ไข่แมว ไข่แมวเล่นใหญ่มาก ช่วยด้วย นี่อะไร น้อง มีน้องด้วย น้องตัวเล็ก อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แรงมาก
เยอะมาก กี่ตัวเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 ตัว สิริรวม 6 ตัว เล่นใหญ่มาก เราบอกว่าเราขอ standee จากไข่แมวนะครับแต่สิ่งที่เขาให้มาก็คือ 6 ตัวเลย เยอะมากๆ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ ท่านรัฐมนตรีได้เปิดตัวบนเวทีแล้วเดี๋ยวเราจะพาท่านไปอยู่ตรงด้านข้างเนาะใครที่อยากจะเซลฟี่กับท่านรัฐมนตรีก็สามารถเซลฟี่ได้นะครับ น้อง ก็ไปเซลฟี่กันตรงด้านข้างได้นะครับ เชิญท่านกลับไปพักผ่อนก่อน เชิญท่านกลับไปพักผ่อนก่อน มาพาท่านไปพักผ่อนหย่อนใจให้สบาย นอกจาก standee แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ยังได้รับการสนับสนุนเวทีมาจนมีเวทีใหญ่ขนาดนี้ได้เนาะ แต่ว่าม็อบของเราเนี่ยเราเอานกหวีดมาใช้เป็นสัญลักษณ์เพื่อ ยังไงดีกัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็คือทำสิ่งใดไว้ก็ต้องได้รับสิ่งนั้นนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคงไม่ใช่นกหวีดอย่างเดียวแล้วที่ท่านได้ทำไว้ไหนผมขอ backdrop สวยๆหน่อยครับ ขอ backdrop สวยๆหน่อยครับ
เฮ้ย มันไม่ใช่อันนี้นี่คะ
อันนี้เหรอ
มันไม่ใช่หรือเปล่า
อันนี้ถูกเปล่าอันนี้ถูกหรือเปล่า
มันใช่ม็อบแล้วเหรอ
มันไม่อันนี้ไม่เข้ากับ
มันแปลกๆนะคะ
มันแปลกๆเหมือนกันเนาะ
มันเหมือนแบบเราเคยเห็นแบบ flashback สักม็อบ
อันนี้น่าจะไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกไม่ถูกค่ะขอใหม่ได้ไหมคะ
อ่ะงั้นขอใหม่ได้ไหมครับ โอ้โห
นี่นะคะ
Shut down dictatorship
Restart Education
ปิดปรับเปลี่ยน เราก็คิดว่าอันนี้น่าจะถูกแล้วเนาะ
ถูกแล้วแหละค่ะ
ก็คือยุติเผด็จการและ ปฏิรูปการศึกษานะครับคิดว่าอันนี้คงเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากที่สุดเนาะ
ใช่
ว่าสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือทั้งหมดตรงนี้
ใช่
เมื่อเราพูดถึง ทั้งหมดตรงนี้แล้วเนี่ย พูดถึงเรื่องข้อเรียกร้องของเราเรื่องการศึกษาเนี่ยสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยในการชุมนุมก็คือผู้ปราศัย
ใช่ค่ะ
เรา
แล้ว ในคราวนี้เราจะมีผู้ปราศัยถึง3คนในรอบนี้ค่ะก็คือ
ถึง 3คนซึ่งเป็นนักเรียนจากหลากหลายโรงเรียนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ
และซึ่งไกลที่สุดก็คือบินมาจากเชียงใหม่
มาตามหาพี่เตี้ยแหละดูออก ตามรอยพี่เตี้ยไม่ได้ ก็เดี๋ยวเรามาฟังผู้ปราศัยที่เป็นนักเรียนทั้ง3คนของเราดีกว่าว่า เขาจะพูดอะไรบ้างและเขาอยากจะฝากอะไรไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
พี่ๆนักข่าวเดี๋ยวรบกวนออกซ้ายขวานิดนะคะให้น้องๆนักเรียนนั่งแล้วก็ข้างหลังแหวกทางให้น้องๆนักเรียนมีที่นั่งตลอดนะคะ ใครที่ตามมาทีหลังก็ไปต่อแถวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ